โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fishing Town นะครับพบกับผมตานะ วันนี้ก็มาแนะนำเกม NFT ใหม่นะ ซึ่งจะเปิดตัวประมาณวันที่ เอ้ย ไม่ใช่ เปิดตัวประมาณเดือนธันวา ไม่ก็เดือนมกรานะครับ ซึ่งเกมนี้ยังไม่เปิดตัวในตอนนี้นะ แต่ว่าตอนนี้มี Airdrop นะครับ ซึ่งผมจะมาสอนรับ Airdrop ในคลิปนี้นะครับ คนที่ติดตามผมอยู่นะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มีเกม NFT อะไรที่ผมจะสามารถแนะนำได้ที่ผมมาแนะนำนะ Airdrop เกมนี้นะจะแจก 100 คนแรกที่มีอันดับการเชิญสูงสุดนะครับ แล้วก็แจก 1,000 address สำหรับผู้โชคดีนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมล็อกอินใน Facebook นะ แล้วก็ผมจะ Fishing Town อันนี้ครับผมเขาให้ไปติดตาม Telegram นะ ซึ่งเราต้องอันนี้ก่อนนะครับ เราต้องใส่ full name ก็น่าจะเป็นชื่อจริงนามสกุลนะ แล้วก็อีเมล แล้วก็ address นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอกด save ก่อนละกัน แล้วก็ล็อกอินโดย Twitter นะ เพราะว่า Twitter ผมเนี่ยมีอยู่แล้ว โอเค เราล็อกอินเสร็จแล้วมีอะไรเกิดขึ้นไหมเนี่ย นี้แล้วก็กด save นะครับ แล้วก็เช็คนะ ว่าเราเข้า Telegram หรือยังนะครับ อันนี้ก็นี่ครับ ก็เข้าตามเขาเลยนะ แล้วก็กด Join Channel อย่าลืมกด Join Channel นะครับ โอเค พอคลิกเฮียอันนี้ก็คือเราเข้าเรียบร้อยนะครับ พอเราเข้าเสร็จแล้วก็ทำอะไรต่อ พอเราเข้าเสร็จแล้วก็กด continue นะ มันก็จะดูให้นะครับว่าเราทำจริงหรือเปล่า โอเค ถ้ามันขึ้นติ๊กเครื่องหมายถูกแบบนี้แสดงว่าเราทำจริงนะครับ แล้วก็ไปติดตามของ Telegram ของ Official นะ ต้องถ้าจะสะดวกเนี่ยล็อกอินก็คือล็อกอินอะไรก็ได้นะครับจะล็อกอินเป็น Twitter หรือว่าล็อกอินเป็น Gmail ก็ได้นะ อันนี้ก็ทำเสร็จแล้ว 2 อย่าง แล้วก็ไป follow ในทวิตนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเอ้ย follow 2 account ใช่ปะเดี๋ยวขอไป follow กันครับ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราล็อกอิน Twitter เนี่ยมันจะทำง่ายนะครับ เนี่ยทำประมาณนี้เลย ก็ไม่ต้องแชร์ไม่ต้องอะไรนะ Twitter แค่ไป follow นะครับ ปกติเกมอื่นจะมีให้แชร์ใช่ไหมแต่เราแบบแค่ไปอันนี้เฉยๆนะครับ ก็น่าจะเสร็จแล้วโอเค เนี่ยตัวเกมก็น่าจะประมาณนี้เรากด follow ไป follow เสร็จแล้ว 2 อันใช่ป่ะ แล้วก็กด continue ไปนะเพื่อมันตรวจสอบนะครับ อันนี้ก็เป็น Discord นะเราก็ต้องเข้า Discord นะครับ คือผมแนะนำให้โหลด Discord ไว้ก่อนก็ดีนะ เออ เอาทำไมมันไม่เด้งไป Discord แล้ววะ เฮ้ยเหรอทำไมมันไม่เด้งไป Discord แล้ววะทำไงดี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขอเปิด Discord ก่อน ขอเปิด Discord แล้วค่อยเข้าใหม่นะเผื่อมันเด้งไป Discord นะครับ เพราะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเป็นอย่างนี้ ปกติมันจะเด้งเข้า Discord นะหรือว่าผมต้องเปิด Discord ก่อนหรอวะ โอเค อันนี้ผมเปิด Discord แล้วนะ เดี๋ยวผมขอออกเข้าใหม่กันครับ ช่างยากเย็นเหลือเกินนะ เรื่องตรง Discord เนี่ย ได้ไหมโอเคได้แล้วเนี่ย มันก็เราผมแนะนำให้เปิด Discord ค้างไว้นะครับ แล้วก็เข้าไปเสร็จสิ้นนะฮะ เฮ้ย ก่อนที่คุณจะสามารถพูดคุยได้เราต้องฉันอ่านกฎต้องยอมรับกฎของ Discord กันนะ อันนี้พอเราเข้าเสร็จแล้วนะครับ คุณไม่มีสิทธิ์ต้องรอเขากดยืนยันด้วย ก็น่าจะรอไม่นานนะครับ รอไม่นาน แล้วก็ continue ดูดิ ว่าเราเข้าหรือยัง โอเค ก็ล็อกอิน Discord ไปก่อนนะครับ เย่เข้าหรือยังเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค เราเข้า Discord ได้แล้ว แล้วก็ไป อะไรวะ Visit นี่คือเข้าร่วมเหรอ เข้าร่วมกลุ่มเหรอ หรือว่าอะไร อ๋อเพจติดตามเพจเฉยๆ โอเค พอติดตามเพจได้ก็กด continue ไป เพราะว่าเราล็อกอินใน Facebook นะ ก็จะง่ายนิดนึงครับ อันนี้คืออะไร Fishing Town เว็บไซต์นะ เราต้องเข้าไปดูที่เว็บไซต์เหรอ เนี่ย เราต้องเข้าเว็บไซต์เขานะครับ อันนี้เป็นเว็บไซต์หลักของจริงนะ พอเข้าเสร็จแล้วเราก็สามารถกด continue ได้เลย อันนี้ก็ต้องรอเวลานะ โอ้โห 11 ชั่วโมงเลยเหรอ นานจังเลย You can enter again อ๋อ ใน 11 ชั่วโมง โอเค แล้วก็อะไรวะ Fishing Town Media คืออะไรอะ Medium เหรอ ไม่ใช่ Medium กด follow อันนี้คือ follow ในไหนอะเราอินในเฟซก็ได้นะครับ ไม่ยากหรอกมั้ง เนี่ย กด continue continue ไปเรื่อยๆ กดยอมรับไปเรื่อยๆนะ ก็น่าจะได้นะครับ โอเค create account โอเค เราก็ใส่อีเมลเรียบร้อยนะครับ ก็กด create account ไป ก็น่าจะเสร็จนะ ได้ป่าวะ ผมไม่ค่อยทำอะไรเลย โอเค complete อะไรสักอย่างครับ1วัน ago เราก็สามารถกด continue ได้เลยป่าวะ อันนี้คือทำไมมันต้องรอเวลาผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทำไม อันนี้ทำอะไรนะ กด for ในไหนนะ อันนี้ก็ต่อไปนะก็เป็นการ for ใน Instagram อ้าวเสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้ว โอเค อันนี้ก็ไปติดตามใน channel YouTube นะครับ กดติดตามไป channel YouTube ก็เป็น Fishing Town Official นะครับ เขาก็น่าจะลงข่าวอะไร เสร็จต่อจากนี้แล้วทำอะไรต่อ อันนี้ก็คือลิงก์เชิญเพื่อนนะสำหรับใครที่อยากนำลิงก์เชิญเพื่อนไปเชิญก็เชิญได้นะครับ ที่ copy link ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเชิญเพื่อนนะก็จะได้ประมาณ 12 นะครับ 12 แต้ม แต่ผมไม่รู้ว่าแต้มมันดูตรงไหนนะ มีคนอะไรกดอะไรให้เรามันดูตรงไหนผมยังไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ก็จะน่าจะเป็นแต้มทั้งหมดหรือเปล่านะครับ น่าจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เหลือ 9 วันสุดท้ายนะก็สำหรับใครที่นะครับสำหรับใครที่จะทำแต้มนะก็สามารถไปตรงนี้ได้นะครับ จะเชิญเพื่อนเนี่ยสามารถเอาลิงก์ตรงนี้แล้วก็สามารถส่งไปได้นะ โอเค อันนี้ก็เป็นการวิธีการรับ Airdrop คร่าวๆนะครับ แล้วก็จะมาดูนะครับว่าเกมนี้มีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะ เกมนี้เป็นเกมตกปลาธรรมดานะครับเกมตกปลาอย่างนี้ แล้วก็เราสามารถเอาของที่ได้จากการ Airdrop เนี่ยสามารถเอาไปซื้อคันเบ็ดได้นะ โดยคันเบ็ดหนึ่งเนี่ยตอนนี้ยังไม่เปิดเผยราคานะ แต่ว่าสกุลเงินของเกมนี้นะที่ผมอ่านดูอะมันจะมี 2 สกุลเงินไว้ก็คือกิลแล้วก็ไอเนี่ยสกุลตรงนี้นะครับ สกุลไหนวะ FHTN นะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าอ่านว่ายังไงนะ ก็ติดตามกันเอาแล้วกันนะครับ ส่วนกลุ่มใครจะเข้ากลุ่มพูดคุยผมก็สร้างกลุ่มไว้แล้ว แล้วก็ไปติดตามกันเอานะ ส่วนข้อมูลเกมอื่นๆเดี๋ยวผมเอามาอัปเดตนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเดี๋ยววิธีการต่างๆ วิธีการข้อมูลหรือวิธีการอัปเดตเกมอื่นๆนะเดี๋ยวผมจะมาลงในช่องนี้ก็ฝากกดติดตามด้วย อันนี้เป็นเกม NFT ใหม่นะผมอยากให้ทุกคนนะครับทำ Airdrop นะ แล้วก็ใครที่อยากช่วยผมนะครับสามารถกดลิงก์ Airdrop ข้างล่างได้เพื่อไปทำ Join Airdrop ตามผมเลยนะ โอเคก็สำหรับ Airdrop ก็น่าจะประมาณนี้นะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปหน้าผมจะมาทำคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามด้วย อันนี้หมดเขตประมาณ 30 พฤศจิกายนนะ เหลือ 9 วันสุดท้ายวันนี้วันที่ 21 เนาะ ก็รีบๆกันหน่อยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย